สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะเอามาเล่าเรื่องเนาะให้ฟังเหมือนกันเป็นอุทาหรณ์เหมือนเดิมนะคะ เป็นอุทาหรณ์เป็นแนวคิดนะคะ เพราะว่าในโลกนี้มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ให้เราได้เรียนรู้ศึกษานะคะ จาก ชีวิตคนอื่น มันก็เป็นสิ่งที่ดี โดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ได้ไปเป็นในสภาพแบบนั้นนะคะ เราได้เรียนรู้แล้วเราจะได้หลบหลีก หรือเราจะได้มีแนวคิด หรือเราได้ได้มีวิธีการคือป้องกันไว้ในตั้งแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดีใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ก่อนจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณท่านเจ้าของเรื่องนะคะ คุณน้องคนนี้นะคะ ต้องเป็นน้องหนิงสิแค่ สี่สิบสอง ปีนะคะ ได้ส่งเรื่องมาให้หนิงได้คุยแล้วก็ได้พูดกันเมื่อคืนที่ไม่ได้ทำวิดีโอก็เพราะว่านะคะ หลังจากที่คุยกันเนี่ยนะคะ หนิงก็เลยว่าโอเคเนาะก็เอามาแชร์กันละกันเนาะในสิ่งตรงนี้ที่เราจะต้องได้เอาเขาเรียกอะไรเป็นอุทาหรณ์กันเนาะเป็นแนวคิดแนวทางก็ เรื่อง สี่สิบสอง ปี แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติค่ะนะคะแต่งงานกับฝรั่งไป แต่ ไม่เคยไปอยู่บ้านสามีเลยนะคะ ก็อยู่ไทยค่ะ แต่งงานเสร็จแล้วก็อยู่ไทยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหนึ่งตัวเองอ่ะมีหน้าที่การงานดี มีหน้าที่การงานดีอยู่ที่ไทยนะคะ รับข้าราชการข้าราชการเอาว่าง่ายๆ นั่นแหละบ้านเรานะคะ ก็ไม่อยากจะไปอยู่ต่างประเทศและที่สำคัญนะคะ ก็ไม่อยากทิ้งลูกด้วย ก็ซึ่งสามีตัวเองรู้อยู่แล้วว่าสามีตัวเองเนี่ยนะคะ สามีฝรั่งเนี่ยไม่ได้มีเงินทองมากมายอะไรที่จะมา support นะคะน้องแล้วก็มา support ลูกของน้องนะคะ เพราะน้องมีลูกสองคนนะ แล้วก็ยังเรียนหนังสืออยู่เลย แล้วก็น้องก็ทำงานดีอย่างที่บอกไปเนาะ หลังจากนั้นก็ตัดสินใจกับสามีว่าเอ้ยจะไม่ไปอยู่ด้วยนะ ฉันจะอยู่ประเทศฉันนี่แหละ แล้วก็ให้ฝรั่งเนี่ยไปไปมามาไปไปมามานะคะ ไปไปมามาง่ายๆนะคะ ก็อยากจะมาก็มา แต่ก็มีการรับลงเขาเรียกอะไรรับเลี้ยงรับส่งกันส่งเงินให้ส่งเงินส่งทองให้เอาพูดง่ายๆให้ใช้อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ไม่ได้มีขาดก็คือดีเอาง่ายๆดีเลยแหละ ชีวิตดีนะน้องก็มีทำงานด้วยเนาะทำงานไปด้วยเนาะหลังจากนั้นนะคะ สามีก็ไม่ค่อยสบาย ก็เลยเอ้ยอากาศมันไม่ดีอยากจะมาอยู่กับน้องช่วงที่แต่งงานเนี่ยทำความเข้าใจก่อนนะ ช่วงที่แต่งงานเนี่ยไม่ได้มีการเอาเอกสงค์สารหรือว่าไม่ได้ไปแปลใบทะเบียนสมรสไปยื่นสถานทูตอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนอยู่ที่ไทย แต่ผู้ชายไม่ได้ทำเรื่องอะไรเลย เคลียร์ตรงจุดนี้นะพ่อหนิงจะพูดต่อ step ต่อไป เคลียร์นะหลังจากที่นะคะ แต่ฝรั่งเนี่ยนะคะฝรั่งเนี่ยมาไม่สบายก็เลยมาอยู่กับกับน้องที่ไทยนะคะน้องก็เลี้ยงดูก็สามีเนาะก็ดูแลนะคะทักพาไปรักษงรักษานะคะซึ่งมันถึงณสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้อง จากกันไป เพราะมันรักษาไม่ได้เนาะมันเป็นมะเร็งมารักษาไม่ได้อยู่แล้วมันถึงจุดหนึ่งจุดช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็คือแบบระยะสุดท้ายมันก็ต้องไปอ่ะเนาะหลังจากนั้นก็ ก็ถูกก็ ก็เสียใจอ่ะเนาะแล้วก็ก็เลยมา ฉุกคิดนะคะซึ่งตอนฝรั่งเสียไปเนี่ยฝรั่งก็ไม่ได้ให้อะไรนะไม่ได้มีเงินมีทองมาให้ไม่ได้อะไรเลยแล้วเงินที่เอามาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็เอามารักษา เอามารักษาตัวฝรั่งเนี่ยเองนะคะเลยโดยที่น้องก็ไม่ได้หยิบเอาเงินตรงนั้นมาหยิบเอามาชงมาใช้อะไรเลยก็คือ ก็ได้แต่รักษา นะกันไปสุดท้ายนะคะพอได้เขาเสียชีวิตแล้วก็เลยมานั่งคิดว่าเอ้ยแล้วฉันเนี่ยจะได้อะไรล่ะเนี่ย จากฝรั่งคนนั้นนะก็เลยทักมาหาหนิงนี่แหละก็เลยได้เป็นเรื่องได้คุยกันหนิงก็บอกว่าการที่นะคะสามีเสียชีวิตเนาะถ้าเป็นอเมริกา คุณไปทำเรื่องว่าคุณได้แต่งงานนะคะแล้วก็ไปยื่นที่สถานทูตนี่คิดว่านะที่ไทยอ่ะ เขาคงจะให้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าดอล เนาะสองร้อยกว่าดอลหนิงก็ไม่แน่ใจว่ายอดเงินเท่าไหร่เอาง่ายๆคือหนิงรู้ว่ามันสองร้อยกว่านั่นแหละแต่ไม่รู้กว่าเท่าไหร่เอาเป็นว่าคร่าวๆแบบนี้ละกันเนาะแต่คุณไม่เคยได้ไปยื่น แจ้งเลยว่า คุณได้แต่งงานกับฝรั่งคนนี้ คุณไม่ได้อะไรนะ ก็ได้แต่งงาน เพราะการที่คุณจะมาเอาเงินกระสงเกษียณมาเอาเงินอะไรเขาก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คุณจะต้องยื่นตั้งแต่แรกๆและที่สำคัญนะคะกฎมันมีอยู่แล้วถ้ายิ่งเป็นอเมริกาเนี่ยกฎมันแรงนะคะคุณจะต้องแต่งงานนะคะแล้วก็เอามายื่นและที่สำคัญคนคนที่จะมารับช่วงที่จะได้แบบที่อ่าเขาเรียกรายได้เงินกระสอบเกษียณของสามีเนี่ยคุณก็ต้องมาอยู่ที่อเมริกานะแต่หลายคนก็จะบอกเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือแต่ละเหตุการณ์เนาะมันไม่เหมือนกันแล้วก็แต่ที่หนิงรู้ๆเนี่ยก็คือคุณจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ ต้องแต่งงาน ให้มันครบตามกฎตามเกณฑ์ของเขาหนิงก็ไม่รู้ว่ามันจะกฎเกณฑ์อะไรยังไงแน่นอนที่หนิงเข้าใจก็คือว่าจะต้องแต่งสิบปีเนาะถ้าสามีตายเราก็ต้องยื่นเอกสารแต่คุณก็ต้องอยู่ที่อเมริกาเนาะคุณถึงจะยื่นตรงนั้นได้ว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเพิ่งอายุสี่สิบสองปีคุณไม่สามารถที่จะรับเงินเกษียณได้คุณจะรับเงินเกษียณได้ถ้าคุณเข้าข่ายตามที่เขานี่คุณจะรับเงินเกษียณได้ก็ตอนเมื่อคุณอายุหกสิบสองปีคุณถึงจะได้แต่ช่วงนี้คุณเพิ่งสี่สิบสองปีอีกยี่สิบปีนี้ล่ะค่ะทำอะไรคะพี่หนิงก็ต้องทำมาหากินเองนะซึ่งน้องคนนี้ก็บอกว่าหนูไม่มีปัญหาเรื่องการทำมาหากินหรอกค่ะแต่เรื่องสงสัยก็คือว่าเราจะได้อะไรจากสามีที่ตายไปเนาะหนิงก็บอกว่าอันนี้อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าถ้าสามีคุณไม่ได้แจ้งอะไรไว้ หรือไม่ได้อะไรเนี่ยมันเรียกร้องยากและที่สำคัญคุณไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเลยคุณจะมาฟ้องมาจ้างทนายโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันน่าจะยากที่สำคัญถ้าจะง่ายสุดก็คือคุณจะต้องไปให้ทนายนะคะแล้วก็ทำเรื่องที่มาเป็นแบบเหมือนว่าวีซ่าแม่ม่ายอะไรที่เขาพูดกันนะเนาะวีซ่าแม่ม่ายอันซึ่งอันนี้หนิงหนิงขอออกตัวว่าหนิงไม่ทราบนะคะแต่หนิงเคยได้ยินว่า ถ้าสามีทางอ่าอเมริกาเสียชีวิตนะคะโดยที่เขาไม่ได้อะไรคุณต้องทำไปทำวีซ่าแม่ม่ายนะคะแล้วก็เขาอาจจะให้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หนิงก็ไม่รู้ที่เขาจะอันนี้กันเนาะคุณอาจจะได้มาอยู่ที่อเมริกานะคะแต่คือน้องเนี่ยเอาตรงๆน้องไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้อยากจะมาอยู่ที่อเมริกาเนาะก็เลยก็นั่นแหละหนิงก็เลยเออแต่แค่อยากรู้หนิงก็อธิบายไปแล้วนะคะว่ามัน ก็ถ้าแค่อยากรู้เนี่ยถ้าอยากจะรู้รายละเอียดลึกๆนะคะให้โทรไปถามสถานทูตนะสถานทูตอเมริกาจะให้กฎหมายให้ข้อความให้ ข่าว information ทุกอย่างรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้อย่างกระจ่างค่ะแต่ถ้าถามหนิงเนี่ยหนิงรู้ไม่หมดหรอกเพราะหนิงไม่ได้เรียนรู้กฎหมายแล้วก็หนิงก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเรียกอะไรไม่ได้เรียนรู้ทางด้านนี้โดยตรงเอาง่ายๆก็เลยจะตอบไม่ได้หนิงเป็นคนที่ถ้าไม่หนิงไม่ได้ตอบหนิงจะไม่ตอบอยู่แล้วถ้าหนิงไม่รู้จริงนะคะหนิงก็จะบอกให้ให้น้องเนี่ยไปคุยกับสถานทูตโทรไปถามดูถ้าเราไม่อยากจะได้ก็จริงแต่เราอยากจะรู้ก็ลองโทรถามดูว่าเอ้ยเราจะมีส่วนที่จะได้อะไรยังไงไหมคือหรือว่าเราควรจะทำยังไงเราถึงจะได้อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เหตุผลและเหตุการณ์ที่คุณอยากจะเป็นอยากจะได้นะคะก็นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดมา เดี๋ยวอ่าเกิดเรื่องขึ้นกับน้องคนนี้เนาะก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้เป็นแนวคิดให้หลายๆคนว่าบางอย่างถ้าแต่งงานแล้วให้ยื่นนะคะให้ยื่นเอกสารแจ้งไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องแจ้งไว้มีตังหรือไม่มีตังก็ต้องแจ้งไว้นะคะแล้วอยากจะฝากทุกๆคน ให้ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเดินสายนี้คุณต้องศึกษากฎหมายไว้ด้วยศึกษา ของแต่ละประเทศนะคะกฎหมายแต่ละประเทศไว้ด้วยมันคุณจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะคะหนิงเข้าใจว่าบางคนน่ะมีหน้าที่การงานดีก็ไม่อยากจะไปอยู่กับสามีหรอก นะอันนี้เข้าใจเข้าใจเข้าใจกันเลยนะคะโอเควันนี้หนิงก็จะฝากอยากจะฝากให้ทุกคนนะคะกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอให้หนิงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันหนิงจะลงวิดีโอนะคะที่หนิงทำได้เรื่องแต่งหน้าไว้ข้างๆเล็กๆนะคะลองลองไล่ดูแล้วกันนะมันจะมีที่หนิงส่งส่งให้ต้นๆอยู่นะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
Can't seem to look away.